นี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาพบกับไอ้หลอดไฟตัวนี้ หลอดไฟไล่ยุงมันคือหลอดไฟธรรมดาเรานี่นะครับ แต่ว่ามันมีคุณสมบัติของมันคือว่ามันจะมี อยู่สองแบบในตัวเดียวกันก็คือกดหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะกลายเป็น แสงแบบ daylight นะครับ ถ้าเกิดกดอีกหนึ่งครั้งมันก็จะเป็นแสงแบบไล่ยุงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราซื้อแบบหลอดธรรมดามามันก็คือหลอด หลอดไฟ แอล อี ดี เราธรรมดา แต่คุณสมบัติของตัวนี้ก็คือมันสามารถไล่ยุงได้ นะครับ ในกล่องเนี่ยมันบอกว่า นะครับ ในกล่องมันบอกว่าเอ่อ เมื่อเรากดหนึ่งครั้งปุ๊บเมื่อเราเสียบปลั๊กไฟแล้วเนี่ยมันจะเป็นแสงธรรมดา แต่เมื่อเรากดปลั๊กไฟหรือเราเสียบปลั๊กไฟอีกหนึ่งครั้งมันก็จะเป็นแสงแบบไล่ยุง นะครับ ซึ่งก็ทดลองมาแล้วนะครับ ยุงเมื่อได้เห็นแสงมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะบินหนีเหมือนกัน นะครับ ทดลองมาแล้วอันนี้แต่พอดีว่านี่เป็นกลางวันไม่ได้ทดลองกลางคืน แต่ถ้าหากว่าถ่ายทำกลางคืนแล้วเนี่ยมันจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่บอกได้เลยนะครับว่ามันก็ป้องกันไม่ให้ยุงเข้ามาใกล้เรานะครับ เพราะว่าแสงมันก็จะไล่ยุง ไปในตัวนะครับ อันนี้หลอดนี้ถามว่ามีกี่วัตต์นะครับ เราเรียกว่า แอล อี ดี ทู in วัน นะครับ มีทั้งหมด แปด วัตต์ด้วยกัน หลอดนี้นะครับ แปด วัตต์ นะครับ แปด วัตต์ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราซื้อมาปุ๊บอันนี้มีขายที่ไหน มีขายตามร้านบิ๊กซีนะครับ ผมไปซื้อที่บิ๊กซีโดยทั่วไปนะครับ ตรงแผนกไฟฟ้าก็ลองมาใช้ดูนะครับ เห็นว่ามันไม่แพงก็เลยหยิบจับมาลองใช้ดูนะครับ ขั้วหลอดก็ขั้วหลอดโดยทั่วไป นะครับ ขั้วหลอดก็คือขั้วหลอดโดยทั่วไปแบบนี้นะครับ แบบมันใส่มาแบบนี้นะครับ อันนี้มันใส่มาแบบนี้นะครับ นะ อันนี้ก็ขั้วหลอดร้านยี่สิบบาทนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน นะครับ ก็มาใส่อ่าเดี๋ยวเราจะไปลองพิสูจน์ดูนะครับ ว่ากดครั้งหนึ่งแสงจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ว่ายุงไม่มาหรือยังไงเนี่ย อันนั้นน่ะมันไปตอนกลางคืนมันถ่ายทำลำบากเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ บางทียุงมามั่งไม่มามั่งนะครับ แต่ผมลองดูแล้วโอเคนะครับ มันสามารถไล่ได้อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะนะครับ อันนี้ผมจะมาลองทดลองดูนะครับ เมื่อเราได้หลอดไฟมาปุ๊บเราก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บแสงจะเป็นอย่างนี้นะครับ แสงจะเป็นอย่างนี้นะเราดึงปลั๊กออกนะครับ เราเสียบอีกหนึ่งครั้งนะครับ แสงก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เราเรียกว่าหลอดไฟแบบ two in one นะครับ อันนี้แสงแบบนี้มันจะไม่ค่อย มันจะไม่ไล่ยุงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแสงแบบนี้ นะครับ แสงแบบนี้มันจะไล่ยุง นะครับ แล้วเวลาใช้ก็เลยเราก็ต้องใช้แบบนี้นะครับ นะเพราะแสงมันจะกระจายลง มาตรงนี้นะครับ มันจะกระจายออก กระจายลงแล้วก็กระจายออกทำให้เราไล่ยุงได้นะครับ ตรงไหนที่มียุงเล็กๆน้อยๆหรือกวนใจลองนำไปใช้ดูนะครับ นะเพราะว่ามันก็สามารถช่วยเราได้นะฮะ โอเคนะครับเผื่อสนใจยังไงลองไปใช้ดูนะครับ ดีกว่าเราไปจุดใช้ยากันยุงแล้วมันมีกลิ่นนะบางคนแพ้กลิ่นยากันยุงนะครับ บางคนแพ้กลิ่นธูปก็ลองหันมาใช้ลองหลอด อี วี อี นะครับ ขนาด แปด วัตต์ดูนะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ สงสัยยังไงก็ เม้นใต้คลิปไว้นะครับ สวัสดีครับ